สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับ Patinya พาเพลินคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาหากันซุมื้อเนาะมื้อนี้มาไวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ข่อยหยุด หยุดว่าติหน้าที่ข่อยคือหยังว่าติมื้อนี้หน้าที่ข่อยก็คือว่าซักผ้ากับนอนสองอย่างพี่น้องหน้าที่มีส่ำนั้น พักผ่อนวันหยุดนะพี่น้องเนาะวันพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนวันทำงานก็เต็มที่พี่น้อง สองทุ่มครึ่งแล้วมื้อนี้ สิพามากินข้าวคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะอันนี้ได้เมนูนี่เด้อ ป่นปลานิลพี่น้องเห็นบ่ ป่นปลานิลปลานิลข่อยเหลือพี่น้อง ข่อยซื้อมาสองโตจากตั้งแต่ข่อยเฮ็ดคลิปอัน น้ำยาขนม น้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาขนมเส้นนะพี่น้อง เหลือตัวหนึ่งก็เลยเอามาป่นมื้อนี้ก็เลยลื้อออกจากตู้เย็นมาป่นกินนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องซื้อหยังหลายต้องไปเอียงประหยัดได้ก็ต้องประหยัดพี่น้อง ผักข่อยก็มีนี่ล่ะผักติ้วพี่น้องมีหมักถั่ว ผักกาดดอก มะเขือเอ้ยมะมะเขืออยู่พี่นี่มะเขือลวกพี่น้องมะเขือต้มแล้วก็มีมะแตงเนาะ แล้วก็มียอดยอดกฐินนิดหน่อยพี่น้องนี่สมกันอยู่ในนี่ล่ะ <laughs> พี่น้อง แล้วก็ผลไม้ก็สิมีนี่เด้อพี่น้องบ่ได้กินแล้วนานปีดีดักแล้วพี่น้อง มาเขียบตาตีพี่น้อง <laughs> อันนี้ลำไยพี่น้องลำไยน้องข่อยซื้อมาเนาะพี่น้องนี่ ปีนี้กับหัวก็สิได้กินนี่ล่ะลำไยกับมะเขียบนี่หลายปีบ่แม่นปีเดียวเนาะในรอบ หลายปีสี่ห้าหกปีพุ่นละพี่น้องบ่ค่อยได้กินมะเขียบก็ได้ นี่ล่ะข่อยสิพามากินข้าวนำกัน พี่น้องเอ้ย มี เอฟ ซี มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามข่อยมาว่าเป็นจั่งใดน้ออยู่แถวอัน แถวหม่องอยู่น่ะปลอดภัยดีบ่ว่าซั่นเพิ่นถามเพิ่นถามเข้ามาเนาะเพิ่นก็สิเป็นห่วงนั่นล่ะพี่น้อง ข่อยสิบอกให้เด้อพี่น้อง หม่องข่อยอยู่น่ะอยู่ อำเภอบางพลีเด้อพี่น้อง อยู่หม่องที่เพิ่นระเบิดนั่นล่ะ หม่องที่อ่าโรงงานอ่าสารเคมีระเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ห่างกันประมาณ เจ็ดแปด กิโลพี่น้องก็ไกลเติบอยู่เนาะเพิ่นบอกว่าในรัศมีห้ากิโลให้ ให้ย้ายออกจากรัศมีนั่นคือว่าเพิ่นย้านมันไปลามใส่ถังเคมีใหญ่แล้วมันก็สิระเบิดอย่างรุนแรงอีกพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้ห่างอยู่ เจ็ดแปด โลก็ก็ยังปลอดภัยอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ากะ เขาเอิ้นว่าหยังก็ควัน ควันมันมาตามลมพี่น้องมันก็มีควันมาอยู่เด้ ควันลอยขึ้นแล้วก็มาตามลมเนาะก็ปิดเฮาก็ปิดแมสอยู่แล้วบ่เป็นหยังดอกพี่น้องนั่นล่ะ เป็นตาย้านตาย้าน เนาะนักผจญภัยดับเพลิงเพิ่นก็เสียชีวิตผู้หนึ่งพี่น้องข้อยเบิ่งในข่าวเนาะเหลือโตนเหลือตนพี่น้องอุตส่าห์ไปซอยคนเนาะพี่น้องไฟมันลุกแฮงเพิ่นเพิ่นไปบ่ทันบ่ประมาณว่าเพิ่นออกมาบ่ทันน่ะพี่น้องไหม้ ไหม้เบิดเนาะพี่น้องโอ้เหลือตนซาจั่งใดก็อั่น ว่าจั่งใดล่ะฮึ เนาะเหลือโตนเพิ่นแหม ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ให้ไฟไฟตอนนี้มันก็บ่ทันได้ดับเด้พี่น้องน่ะเป็น สิเป็นมื้อแล้วยังบ่ทันได้ดับอยู่เพราะว่าสารเคมีมันยังออกระเหยละออกไหลออกมาเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยก็ไหม้เนาะ เหลือโตนอัน หมู่บ้านที่เพิ่นสร้างใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเป็นสี่ร้อยห้าร้อยหลังเป็นพันหลังพู้นล่ะ กระจกแตกเบิดต้องย้ายออกเบิดพี่น้องเอ้ย สภาพนั่นน่ะ จักว่าสิไปอยู่ไสเนาะพี่น้องวุ่นวายโควิดก็พอโควิดพี่น้องเอ้ย อันอีกอันนึงอ่ะโรงพยาบาลพี่น้อง โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าพี่น้องเอ้ย แต่เหลือโตนหลายเทิงผู้เฒ่าผู้แก่เป็นผู้ป่วยเทิงผู้ป่วยโควิดพี่น้องแห่กันออกจากโรงพยาบาลสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ยชุลมุนวุ่นวาย รถโรงพยาบาลก็บ่พอข่อยเบิ่งข่าวอ่ะขึ้นรถสองแถว ขึ้นรถสองแถวคนป่วยเทิงพยาบาลเนาะโอ้ยเป็นตาย้านหลายจังใดก็ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องนั้นบ่ทันได้เรื่องโควิดก็บ่ทันได้ซามาเรื่องใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยระเบิด ประเทศไทยจักว่ามันเกิดแนวใดขึ้นพี่น้องเอ้ย เนาะ วุ่นวายไปเบิดรัศมีห้ากิโลคิดเบิ่งความเสียหายมันสิ หลายส่ำใดจักล้านจักร้อยล้านพันล้านพี่น้องเอ้ย ประเมินค่าบ่ได้ ทุกข์แห่งทุกข์แห่งซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ให้กำลังใจกันพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวนำข่อยเด้อพี่น้องเด้อจังใดข่อยก็ปลอดภัยอยู่ดอก <laughs> พี่น้องยังยังปลอดภัยดีดีอยู่พี่น้องเอ้ยมากินป่นปลานิลนำข่อยพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมมา นวลกันโลดเว้าโดนแล้วมื้อนี้เว้าโดนก็ซื้อมือเลยพี่น้องห้านาทีแล้ว ปาเข้าไปห้านาทีแล้วมันบ่บ่กินจากเทียกูกูสิปิดคลิปนี้จากมันดอกพี่น้องวะ <laughs> พี่น้องป่นปลานิลมาแซ่บๆนำกัน นี่เห็นบ่ ป่นปลานิลป่นแข็นเด้อพี่น้องเด้อ อืม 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 แซ่บ พี่น้องเอ้ย แซ่บครับมาเด้อ คุยเอาเลยนี่ มะเขือต้มพี่น้อง อืม มะเขือหวานดีครับ อืม ชิมผักติ้วกัน ผักติ้วกึ่งอ่อนกึ่งแก่พี่น้องข่อยมากกินสิแล้วมันจังมัน แซ่บพี่น้อง มาเด้อกินน้ำกัน คุยเอาพี่น้อง แซ่บไหม มะเขือมะเขือหวานดีดีอืมเห็นไหม ชิมผักกาดกันพี่น้อง ผักกาดต้นใหญ่ๆมื้อนี้ ว่า อ่อนดีดี มื้อนั้นข้อยซื้อมาแข็งแข็ง อืม แซ่บ แซ่บไหม เมนูง่ายๆเนี่ยแหละเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเปลืองเงินเปลืองคำหยังกระดอประหยัดอร่อย ถูกสุขลักษณะอนามัย <laughs> ป่นหลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าตักมาส่ำนี้ มันสิเป็นเงียนกิน แล้วก็เอาไว้ให้น้องกินนำสองคน ผักติ้ว อ่อนดีๆผักติ้ว แซ่บพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม เมนูแปลกๆก็บ่มีกินนำเขาดอกพี่น้องบ่ได้ไปไส <laughs> กินแต่เมนูเดิมๆนี่ล่ะ ก็แซ่บคือเก่าเนาะ มากินนำกันเป็นหมู่กัน อืม แซ่บผักติ้วไหมพี่น้องขยักขอยากกินยอดมะกอกมันบ่มีไหม ย่างหาอ้อมตลาด แซ่บพี่น้อง ป่น อันนี้ผักนี่คือผักข่อยมักเด้พี่น้อง ผักกวางตุ้งผักกาดดอกนี่ ของแซ่บเลย มะเขือต้มก็แซ่บ อืม พากันได้กินข้าวแลงกับหยังพี่น้อง พวกเจ้าได้กินข้าวแลงกับหยัง แซ่บไหมพี่น้อง เอากองเขาไว้ข้างล่าง ขี้ข้านยื้อ อืม สุด สุดยอด กินซ้ำนี่ก็อิ่มก็แซ่บคือกันนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องอีหยังมากมายเลยค่ะว่า ชีวิตมนุษย์นี่ <laughs> อันใดแซ่บก็ซื้อกินโลดเด้อพี่น้องเด้อ เหตุการณ์ทุกอย่างมันพร้อมที่สิเกิดขึ้นได้เบิด บ่มีอิหยังแน่นอนเลยชีวิตของคนนะพี่น้อง อันใดมีความสุขเฮ็ดเอาโลด พี่น้องเขาเริ่มอิ่มแล้ว อืม อืม โอ้ยมีแฮงเด้พี่น้อง โอ้ย ชื่นใจ โอ้ยสุดยอด พี่น้องเอ้ยมาเฮากินหมักลำไยกันจาก หน่วย พี่น้องอยากกินหมักเขียบน้ำข่อยบ่ ก็สิพากินหมักเขียบ กินหมักเขียบจากหน่วยกัน นี่แหม ซิมเบิงบ่ได้กินโดนหรอ โอ้ยหมักเขียบหนังพี่น้อง หมักเขียบหนังเบิ่งถุงขยะอยู่ไส หมักเขียบหนังแหม แกะง่ายง่ายพี่น้องเลื่อนออกเลื่อนออกโลดนี่มะเขียบหนัง อืม อืม ยังหวานเลยพี่น้อง มะเขียบหวานหวาน สมกับว่าบ่ได้กินหลายปีพี่น้องเอ้ยมะเขียบ สมัยก่อนนะยายปลูกไว้ข้างบ้านพี่น้องเป็นแบบ สิบสิบต้นนะพี่น้องมะเขียบโอ้ยขึ้นกินว่าสัน สุกขาต้นขวัญ อีเกียกินจังเสียพี่น้องค้างคาวอีเกีย <laughs> อีเกียกินอัน นกกินจังเสียพี่น้องกระรอกกินจังเสีย มะเขียบ ยายค่อยปลูกไว้แต่กี้ หลายครับ อืม แซ่บครับ พี่น้องหมากลำไยนี่ก็สิพากันได้กินดูอยู่ดอกเนาะ ซิมเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่ อืม น้อยๆดอกพี่น้อง อืม <laughs> จากว่าแซ่บบ่แซ่บมึงก็ฮื้อเบิดเนาะพี่น้อง น้อยๆหวานหวานแม้เนื้อหลายพร้อม กรอบดีครับ เปลือก เอาไว้กินหลังไหม พี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ พี่น้อง พี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วบัดเนี่ย กินซ้ำนี่ล่ะกินซูเนาะทั้งหมากเขียบทั้งหมากลำไยทั้งป่นปลานิลนั่นล่ะพี่น้องเนาะ กินอิ่มแล้วก็สิขอโตไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินนำนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยนำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อขอโตแล้ว บ๊ายบาย